ชาวปีวอกเดี๋ยวเรามาเช็คดวงของคุณกันค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินงานหรือว่าความรักในทุกสถานะกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต นี่ มาเช็คไพ่ความเป็นตัวตนของคุณกันค่ะ คือถ้าเกิดว่าชาวปีวอกนะ ปีวอกคือปีลิงนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวปีวอกเนี่ยมาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตรงก็สามารถ ดูต่อได้นะคะ แล้วก็มาเช็คบรรยากาศทั้งการเงินการงานกันนะคะ แต่สมมุติถ้าเกิดรู้สึกว่าความเป็นตัวตน เอ่อ ตัวตนเนี่ยมันจะตรงไหม เพราะว่ามันเป็นดวงช่วงของเดือนพฤษภา บางทีนัดลงคลิปก่อน หรือว่าหลัง เอ่อ ลงคลิปก่อนเดือนพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะดูดูเอาไว้แล้วค่อยจะเราค่อยมาพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยค่อยมาพิจารณานะคะ ว่าไอ้ที่ดูดูไปเนี่ยมันตรงไหมมันแม่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็สามารถย้อนกลับมารีวิวกันได้นะคะ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันเป็นการอ่านไพ่ที่แบบค่อนข้างที่จะกว้างมากอะค่ะ บางทีไพ่อาจจะสื่อถึงคุณตรงๆก็ได้ หรือว่าบางทีไพ่อาจจะไปบอกอีกคนนึงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะมาเริ่มต้นกันนะคะ ความเป็นตัวตนค่ะอ่ะทีนี้เสียงทำไมเป็นแบบนั้น <laughs> นะคะอ่ะโอเค เพราะว่าบางคนฟังคลิปช่วงบ่ายๆง่วงนอนนะ เสียงเราต้อง alert ตลอดเวลานะคะ อืม ปีวอกนะคะ จริงๆเนี่ยเปิดไพ่มาเนี่ย เอ่อ ความเป็นตัวตนกับลักษณะนิสัยพื้นฐานของคนปีวอกอ่ะ มันค่อนข้างที่จะไม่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 ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็แน่นอนว่าคนปีวอกทุกคนไม่ใช่จะเป็นคน alert ทุกคนนะคะ อ่า แล้วก็ดูเหมือนว่าในช่วงของเดือนพฤษภา เอ่อ สภาวะของคุณเนี่ย หรือความเป็นตัวตนของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่อยากจะไปแบบไปแสงสีอ่ะ พอนึกถึงลิงอ่ะ ลิงเขาก็จะแบบการอยู่รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เฮฮา รักสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดูเหมือนในช่วงของเดือนพฤษภาคม คุณจะไม่ใช่แบบนั้น คุณจะชอบแบบอาจบางทีเนี่ยอาจจะชอบอยู่บ้านเล่นกับหมากับแมวนะคะ หรือว่าอยู่บ้านนั่งทำสมาธิหรือแบบอยู่เงียบๆคนเดียวพิจารณาพินิจพิจารณา อะไรของตัวเองไปเลยแบบนั้นนะคะ หรือว่าอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ปลูกผักปลูกต้นไม้เล่นกับหมาต่อฟิกเกอร์ คือแบบมีกิจกรรมหลายอย่างมากๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วอะจะเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยตัวคนเดียวนะคะ จะไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ แต่ถามว่ามันปิดกั้นเลยไหม มันก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ไอ้ความอยากการออกไปเจอกับผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ย มันยังไม่ได้อยากขนาดนั้นนะคะ อ่าใช่ไหม ถ้าใช่ก็คอมเมนต์มาช่วยคุยพูดคุยกับนัดหน่อยนะคะ จะได้ไม่เหงาอยู่คนเดียวนะคะ โอเค ทีนี้ไพ่ความเป็นตัวตนอีกสามใบที่เปิดขึ้นมาได้ไพ่พระแม่อุมาขึ้นมานะคะ อ่าพระแม่อุมาแล้วก็มาพร้อมพระศิวะ ถ้าอีกใบหนึ่งเป็นพระพิฆเนศนี่คือแบบว่า <laughs> เป็นครอบครัวพระศิวะเลยนะคะ เอ่อ คือความเป็นตัวตนแถวที่สองเนี่ยของชาวปีวอกนะคะ ก็คือ เอ่อช่วงนี้อาจจะติดบ้านติดที่ทำงานนะคะคือวันวันหนึ่งอะรูทีนอะไม่ไม่ทำอะไรอะเงคือแบบทายได้ง่ายๆเลยคืออยู่บ้านกับอยู่ที่ที่ทำงานนะคะไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วก็ดูเหมือนว่าอืมช่วงนี้คุณอาจจะกำลังเพียรพยายามในการทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ด้วยความเพลิดเพลินสบายใจของตัวคุณ นะคะก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ชอบรักนะคะหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันเพลินน่ะนะคะก็จะคล้ายๆกับแถวบนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเอ่อมันเหมือนกับว่าคุณสามารถจัดการชีวิตของตัวคุณเองได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้นะ ช่วงของเดือนพฤษภาคม แล้วก็เอ่อหลายๆอย่างค่ะมันเริ่มเคลียร์มันเริ่มจัดการได้ค่อนข้างดีคุณอาจจะมีการทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหลักฐานการไปบริจาคร่างกายมาแล้วเรียบร้อยหรือว่าคุณอาจจะมีความคิดว่าฉันอยากจะบริจาคร่างกายเพื่อที่โอเคเอ่อเอ่อเมื่อเราจากไปแล้วเนี่ย เอ่อร่างกายของเราอ่ะมันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะมีความคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะทำไปแล้วด้วยซ้ำนะคะก็ถ้าเกิดใครทำแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุส่วนใครที่กำลังมีความคิดนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องรีบไต่ตองให้ดีนะคะถ้าอยากทำจริงๆก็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 สามารถทำได้นะคะส่วนใครที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะก็ยังสามารถไปทำบุญในรูปแบบอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยมองว่าภาพโดยรวมไพ่ไพ่ความเป็นตัวตนค่อนข้างดีมันเหมือนกับเป็นความสุขุมอะถ้าถ้าเกิดให้พูดแบบจำกัดความแบบสั้นๆนะคะก็คือเป็นความสุขุมนุ่มลึกอะนะคะสำหรับชาวปีวอกซึ่งค่อนข้างที่จะขัดกับลักษณะนิสัย นักกษัตริย์นั้นๆอยู่พอสมควรนะคะ อ่าแน่นอนแหละว่ามันก็คงจะไม่มีลิงทุกตัวหรอกที่แบบ จะต้อง alert ตลอดเวลานะคะ <laughs> อาจจะเป็นคุณอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นช่วงๆไปอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ เงินแล้วก็งานอ่าไพ่ชูชกขึ้นมาการงานค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ งานอาจจะเยอะรัดตัวไปหมด การงานได้พระแม่สรัสวดีนะคะ ตอนนี้พระแม่อุมามาแล้วพระแม่สรัสวดีมาแล้วขาดอีกหนึ่งพระแม่ ทุกคนคิดว่าเป็นพระแม่อะไร อ่าคอมเมนต์มานะคะ อ่าเฉลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวทุกคนจะไอ้นี่นะคะอ่าอีกหนึ่งพระแม่ก็คือพระแม่ลักษมีนะคะรวมกันสามองค์เนี่ยก็จะเป็นพระตรีศักตินะเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นในใน part อื่นๆกันนะคะ อ่ะโอเคในเรื่องของการงานนะคะ มันดูเหมือนกับคุณสามารถจัดการได้ช่วงนี้งานเยอะนะคะแล้วก็มีคนเข้ามา ใช้บริการหรือว่ามาเรียกใช้คุณนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเพราะเขาเชื่อมั่นในประสบการณ์ในความสามารถในสิ่งที่คุณทำมาเป็นกูรูอะความเป็นกูรูเป็นตัวพ่อตัวแม่ของคุณเลยแบบนี้ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะมีการเดินทางบ้างในเรื่องของงานนะคะไปพบลูกค้าไปเจอซัพพลายเออร์ไปไอ้นั่นไปติดต่อไอ้นี่หรืออะไรต่างๆนานานะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคเลยในช่วงของเดือนพฤษภาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเข้ามา แล้วก็สำหรับการเงินการเงินนะคะอาจจะจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพแก้เคล็ดไปเลยว่า ไปทำประกันสุขภาพนะคะแล้วก็อาจจะจ่ายไปกับเรื่องของระบบช่องท้องนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูกถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับ ระบบสืบพันธุ์นะคะอาจจะมีอาการปวดหรือว่าปวดท้องด้วยนะคะก็อาจจะจ่ายเงินไปกับตรงนี้ แล้วก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากของมีคมด้วยนะคะ สำหรับการเงินเนี่ยคือมองว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสายมูนะคะก็อยากจะให้ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ ขอพร ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคหรืออะไรต่างๆไปได้แล้วก็ดูเหมือนว่าการเงินอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับออกรถใหม่หรือว่าอาจจะไม่ใช่รถใหม่หรอกเป็นรถมือสองก็ได้นะคะเป็นรถมือสองหรืออะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับรถอะหรือว่าการทำนุบำรุงการซ่อมการซ่อมแก้ไขการโอ้จะพูดรีโนเวทก็ไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นรถนะคะการซ่อมแก้ไขหรือว่าซ่อมบำรุงรถยานพาหนะของคุณไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยค่ะช่วงของเดือนนี้มันก็เลยอาจจะหมดเงินไปกับตรงนี้พอสมควรก็ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าอย่างบางคนนะขับรถมานานก็อาจจะต้องเช็คสภาพรถเพราะว่าเราใช้มันทุกวันแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดค่ะความรักคนโสดเป็นยังไงดูซิ คนโสดเนี่ยว้าวดีมากเลยอาจจะได้เจอกับคนถูกใจคนในสเปคคนในฝันนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความต่างในเรื่องของอายุแต่สามารถเข้ากันได้แบบ แบบ จึ้งๆนี่ต้องใช้ศัพท์แบบนี้ <laughs> มีความเข้ากันได้แล้วก็มีความต่างในเรื่องของอายุเข้ามา มองว่าจะมีเด็กเข้ามานะคะแต่ว่าบางคนมันก็อาจจะมีติดแบบว่าอาจจะมีคนแก่เข้ามาจีบแต่ภาพโดยรวมแล้วอะมันจะเป็นพลังงานของความเป็นเด็ก เหมือนกันนะคะคืออายุอะต่างกันห้าปีแบบบวกๆขึ้นไปแน่นอนที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่ถูกใจกันและกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายเขาก็ถูกใจเราค่ะฝ่ายเราก็รู้สึกถูกชะตาต้องใจกับเขานะคะขอดูหน่อยละว้ายพระพิฆเนศทุกคน ชาวปีวอกถ้าเป็นสายมูแล้วก็ไหว้สายนี้อยู่แล้วนะคะพระศิวะพระแม่อุมามาแล้วนะพระศิวะ พระแม่อุมาพระพิฆเนศค่ะ ไปขอพรได้นะคะเรื่องของความรัก ขอให้ได้เจอกับคนที่แบบรักกันเป็นครอบครัวเหมือนพระศิวะกับพระแม่กับพระแม่นะคะนี่เออดีนะดีนะคุณจะได้เจอกับคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่รูปร่างอ้วนท้วมพอสมควรนะคะเขาเรียกกินแซ่บคนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้รับฟังที่ดีเป็นผู้ที่แบบแก้ไขสถานการณ์ได้เก่งก็ได้นะคะ ถือว่าดีถือว่าเลิศดังนั้นชาวปีวอกถ้าไม่คอมเมนต์ใดๆมาก็ขอ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่พูดแบบนั้นดีกว่าคอมเมนต์มาสักหน่อยนึงนะคะนะจะได้อ่านนะจะได้ไม่เหงานะคะต่อมาค่ะ คนคุย อ่าคนคุยคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วมีการ return กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้ ดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับความสัมพันธ์นะคุณดูจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะเขาแสดงออกแบบชัดเจนมากขึ้นนะว่าเขาอยากจะไปต่อกับเราอ่า คือชาวปีวอกเสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะคนคุยกันเขาค่อนข้างที่จะหลงเราแบบหัวปักหัวปำเพราะสุดท้ายแล้วมองว่าเราก็เขามองว่าเราก็เป็นคนที่ใช่ สำหรับเขาจริงๆไม่งั้นเขาไม่กลับมาหรอกนะคะ ต่อมาค่ะ หรือบางทีอ่ะคนโสดกับคนคุยอ่ะสามารถดูควบคู่กันไปได้นะบางทีอ่ะคนที่กำลังจะกลับคนที่บางทีนะตอนนี้ที่คุณฟังคลิปอยู่อาจจะเป็นคนโสดอยู่แต่พอฟังไปสักพักหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนคุยก็คือมีคนเข้ามากลับมาอีกครั้งก็ได้เหมือนกัน ต่อมาค่ะ เป็นแฟนกัน เป็นแฟนเป็นสามีภรรยานะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันช่วงนี้นะคะอย่าไปล้ำเส้นกันนะก็คือ ก็คือว่าให้รู้ว่าตรงไหนคือเส้นที่เขาขีดเอาไว้ให้เราอย่าไปวุ่นวายกับเขาแล้วก็อย่าไปละเมิดกฎหรือว่าสมมติเราบอกเขาว่า เนี่ยห้ามดื่มนะช่วงเนี้ยหรือว่าถ้าดื่มแล้วห้ามขับขับนะหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นข้อห้ามของคุณกับเขาอะนะคะเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะบางทีอะเขาอาจจะฝ่าฝืนหรือเราอาจจะฝ่าฝืนแบบนี้ค่ะดังนั้นก็อยากให้มีสติแล้วก็อย่าละเมิดกันนะคะมองว่าเป็นแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้พ่อแม่โดยเฉพาะฝ่ายแม่นะคะไม่เพราะแม่เราก็แม่เขานี่แหละที่เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์บางทีอะคุณแม่ไม่สบายนะคะเพิ่งไปผ่าหัวเข่ามา มาอยู่บ้านคุณมาอยู่คุณต้องเป็นคนดูแลอะไรแบบนี้ดังนั้นช่วงนี้ก็จะต้องเขาเรียกเป็นช่วงเปราะบางนะคะก็ต้องทำอะไรให้มันแบบ เอ่อ เอาหน้านิดนึงอ่ะพูดแบบนี้เอาง่ายๆนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องมีความหนักแน่นพอสมควรเขาพูดอะไรเขาอะไรไปก็ช่างเขาไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออย่างนั้นนะคะหรือว่าคนที่เป็นแม่ไม่แม่เราก็แม่เขาเนี่ยแหละค่ะอาจจะเข้ามามีอิทธิพลก็คือหมายความว่าเอ่อเข้ามาบอกนั่นบอกนี่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ย ก็คือเรื่องของคนสองคนมาตกลงกันตอนแรกก็รับรับฟังไปแล้วมาตกลงพูดคุยกันว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้างต่อไปนัดมองว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะอ่ะโอเคสำหรับชาวปีวอกนะคะยังไงก็คอมเมนต์รับพลังงานกันนะคะรับคำทำนายนะแล้วก็ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ